ก่อนเริ่มแสดง ทำไมพวกเจ้าต้องคิดข้าว่าข้าเป็นผีด้วยเล่าข้าถึงเข้าใจทุกคนเลย เอาล่ะ ตัวข้ามีนามว่าแสนเป็นกำนันตลาดคนใหม่ หลวงแก้วคณะ หลวงแก้วคฤหรัตนศรีราชพิพัฒนากรเจ้ากรมคลังสวน เพิ่งจะตั้งค่ายดูแลตลาดวัดทองแห่งนี้ หน้าที่ของข้าน่ะเหรอก็คอยควบคุมดูแลราคาสินค้าไม่ให้มีการค้ากำไรเกินควร คอยเก็บหัวเบี้ยอากรส่งหลวงท่าน หน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคอยควบคุมให้เกิดการลักลอบค้าสินค้าที่ผูกขาดกับพระคลังสินค้า มาขายเสรีให้กับต่างด้าว หากมิฉะนั้นแล้วข้าต้องข้าจะต้องโทษพระราชอาญาถึงตายเป็นแน่ วันนี้ก็เลิกงามยามดีนะ ข้าก็จะมาตรวจตาความเรียบร้อยของตลาดแห่งนี้ซะหน่อย นี่ก็ยังไม่รู้จักมาคุ้นกับผู้ใดในตลาดแห่งนี้เลยถึงไม่จาแม่ยี่หก
โอ้ยน้องคิดว่าน้องไม่มีบทแล้วกระมัง คุณพี่มาถึงก็พูดซะยืดยาวเชียวน้องรากงอกนะเจ้าค่ะ
แม่น้องอย่าเพิ่งงอนพี่ไปเลย
เจ้าค่ะ
พี่ก็ต้องพูดก่อนสิว่าพี่น่ะเป็นใครพี่น่ะมาทำอะไร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มามาเดี๋ยวพี่กระแทกหน้าด้วยผ้าแพรสักสองสามผืน
ดีเจ้าค่ะ
คงจะดีกับมัน พี่ว่าเข้าที่ร้านแรกกันดีกว่า ร้านของแม่นายเพียวโล พี่ได้ยินเขาโจทย์จัดกันว่าแม่นางนั้นงามนะ จริตกิริยาก็นิ่มนวลสมเป็นผู้ดี
นี่แกวางของมาเลยร้านฉันได้ยังไงฮะนางตะแคงขี้
โอ้ หน่อยเองก็ไม่ได้เจ้าวะโล
แม่นายเพียวโลจ๊ะ
เจ้าคะท่านเป็นกำนันตลาดคนใหม่ใช่ไหมเจ้าคะว่าแต่ยังไม่ถึงคราวเก็บหัวเบี้ยทำไมท่านมาเร็วนักล่ะเจ้าคะ
ใช่นี่ยังไม่ถึงกำหนดการเก็บหัวเบี้ยดอกแต่พอดีข้าเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะเข้ามาประจำตำแหน่งใหม่ก็ยังไม่รู้จักมาคุ้นกับผู้ใด ได้ยินว่าร้านของแม่นายเนี่ยมีของขายมากมายนะมีอันใดบ้างเล่า
เจ้าค่ะร้านของอีฉันมีหลายสาขาเจ้าค่ะแต่สาขานี้ค้าข้าวเป็นหลักเจ้าค่ะ
ข้าวนั่นดูพันดีทีเดียวนะจ๊ะ แม่นายเพียวลมไปรับมาจากที่ใดกันหรือ
อ๋อเจ้าค่ะข้าก็ไปรับมาจากท้ายแกว่งของเมืองพระพิษณุโลกนั่นแหละเจ้าค่ะนี่ก็ซื้อขี้ผึ้งน้ำผึ้งยาสูบมาด้วยนะเจ้าค่ะ
เอแล้วว่าแต่กะปิรสเลิศนี่เจ้าไปเอามาจากที่ใดกันจ๊ะ
อ๋อกะปินี่เขาล่องเรือมาขายเจ้าค่ะ
จ้า
จากบ้านเขายี่สารบ้านแหลมบ้านบางตะปูนเจ้าค่ะ
จ้า
นี่ก็มีหยกจากเมืองจีนผ้าขนสัตว์ดาบพัดจากริวกิวทองคำจากมัวแล้วก็เครื่องแต่งกายจากฮอลันดาด้วยนะเจ้าค่ะ
จ้า
แล้วก็ยังมีเอ่อ น้ำหอมด้วยนะเจ้าค่ะ
พูดเยอะพูดแยะใครจะได้ทักทายพระกำนันบ้างเนี่ย
งั้นข้าไปร้านอื่นก่อนนะจ๊ะ
อ๋อเจ้าค่ะได้เจ้าค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะพระกำนัน
จ้า เครื่องทองเหลืองนี่ฝีมือปราณีตยิ่งนัก เจ้ารับมาจากที่ใดกันฮะนางตะแคงเยี่ยวเฮ้ยตะแคงขี้
เฮ้ย เฮ้ย ตะแคงทีเจ้าค่ะ
อ๋อ
ทองแดง
ข้าได้ยินแม่นายท่านเรียกข้าก็เลยเรียกตามนะ
เจ้าค่ะก็เพราะว่าอีฉันเนี่ยเป็นชาวมอญนะเจ้าค่ะฝีไม้ลายมือการทำเครื่องทองเหลืองเป็นที่ประจักษ์ไม่ใช่เลย
จ้า
ว่าแต่ว่าแม่ตะแคงทีเป็นขรัวมอน แล้วมาจากแผ่นดินไหนกันล่ะจ๊ะ
อ๋อเจ้าค่ะ ปู่ย่าตาทวดของอีฉันอพยพกันมาตั้งแต่แผ่นดินพระนเรศนูนก็เมื่อครั้งทรงตัดขาดกับพม่ารามันนั่นแหละเจ้าค่ะ ต่อมา